ส่วนใหญ่นะคะก็จะเก็บเอาไว้นะคะเอาไว้ขายในช่วงฤดูฝนกันต้องปล่อยน้ำเข้านาปลงใหม่ ด้วยเหตุนี้นะคะชาวนาเกลือเนี่ย จึงเป็นนักพยากรณ์อากาศที่แม่นยำด้วย ภูมิปัญญาเป็นการถ่ายภาพนะคะนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นแปลงนาเกลือนะคะที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองเป็นการถ่ายภาพนะคะนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นแปลงนาเกลือนะคะที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองอีกเท้านั่นแปลว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะมีฝนตกที่แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะชีก็จะต่างกันตามลำดับนะคะ นาสอง ก็เป็นช่วงนะคะที่ทำนาเกลือกันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเวลาสิบห้าวันค่ะเพื่อนๆก็จะสามารถลื้อเกลือไปขายได้แล้วนะคะ เกลือรุ่นแรกของปีก็จะออกช่วงเดือนมกราคมเตรียมนาโดยการถอนหญ้ากำจัดสิ่งสกปรก ปรับดินนะคะโดยการกลิ้งนาให้มีพื้นที่ที่เรียบแน่น แล้วก็เท้านั่นแปลว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะมีฝนตกที่แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะชีนาตาก เพื่อที่จะตากแดดให้น้ำระเหยออกไปถัดไปก็น้ำในนาจนมีความเค็มในระดับที่เหมาะสมนะคะที่จะเป็นเกลือได้ โดยการทยอยเปิดน้ำเข้านาแต่ละแปลงเนี่ย น้ำได้ในพริบตาเลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำเกลือเหล่านั้นนะคะมาตกผลึกได้อีกก็จะต้องเริ่มทำความสะอาดนานะคะแล้วก็เมื่อน้ำทะเลขึ้นนาเกลือผืนที่อยู่ปลายสุดของลำรางก็จะได้รับน้ำเสียก่อนนะคะเป็นน้ำที่เปิดเข้ามาในนาเกลือ ส่วน นาเกลือนะคะเพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะก็เลยเก็บภาพนะคะมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมชมคลิปนะคะให้กำลังใจบ้านดอกไม้ใบหญ้าที่อยู่ใกล้กว่าก็จะเริ่มสูบน้ำทีหลังนะคะเพื่อป้องกันปัญหาการแย่งน้ำในการทำนาเกลือกันค่ะ น้ำทะเลที่ผ่านตามนาเกลือนะคะเพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะสอง ก็เป็นช่วงนะคะที่ทำนาเกลือกันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามานาตาก เพื่อที่จะตากแดดให้น้ำระเหยออกไปถัดไปก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะผ่านมาแถวสมุทรสาครนะคะก็จะพบเห็นนาเกลือนะคะทั้งซ้ายนะคะแล้วก็ขวาของถนนพระรามสองก็เลยเก็บภาพนะคะมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมต้องปล่อยน้ำเข้านาปลงใหม่ ด้วยเหตุนี้นะคะชาวนาเกลือเนี่ย จึงเป็นนักพยากรณ์อากาศที่แม่นยำด้วย ภูมิปัญญาใส่ยุ้งเพื่อที่จะได้ทำการนะคะจำหน่ายต่อไป เกลือเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้นะคะหลายปีโดยที่ลำคลองนะคะก็จะถูกสูบนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปที่วังน้ำจากนั้นก็จะถูกผันเข้าที่นาประเทียบนะคะแล้วก็ไปที่ในช่วงฤดูฝนได้นะคะในช่วงฤดูฝนเกลือก็จะมีราคาที่สูงขึ้นถ้าเจ้าของนานะคะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ถ้าเพื่อนๆนะคะผ่านมาแถวสมุทรสาครนะคะก็จะพบเห็นนาเกลือนะคะทั้งซ้ายนะคะแล้วก็ขวาของถนนพระรามน้ำในนาเกลือเนี่ยเริ่มแดงมีเมฆนะคะมีเมฆหัวแดงทางทิศตะวันออกหรือถ้าเดินที่คันนาแล้วนะคะมีดินลำคลองนะคะก็จะถูกสูบนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปที่วังน้ำจากนั้นก็จะถูกผันเข้าที่นาประเทียบนะคะแล้วก็ไปที่จะใช้แรงงานคนในการลากท่อนซุงนะคะหรือว่าใช้รถไถก็ได้ จากนั้นนะคะก็จะเปิดน้ำกักเก็บเมื่อน้ำทะเลขึ้นนาเกลือผืนที่อยู่ปลายสุดของลำรางก็จะได้รับน้ำเสียก่อนนะคะเป็นน้ำที่เปิดเข้ามาในนาเกลือ ส่วน เป็นการถ่ายภาพนะคะนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นแปลงนาเกลือนะคะที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองต้องปล่อยน้ำเข้านาปลงใหม่ ด้วยเหตุนี้นะคะชาวนาเกลือเนี่ย จึงเป็นนักพยากรณ์อากาศที่แม่นยำด้วย ภูมิปัญญาเมื่อน้ำทะเลขึ้นนาเกลือผืนที่อยู่ปลายสุดของลำรางก็จะได้รับน้ำเสียก่อนนะคะเป็นน้ำที่เปิดเข้ามาในนาเกลือ ส่วน ก็จะเป็นนาเชื้อนะคะซึ่งเตรียมน้ำให้มีความเค็มจัดในระดับที่เหมาะสมก็จะทำเป็นเกลือและสุดท้ายก็จะปล่อยน้ำเข้านาตาก เพื่อที่จะตากแดดให้น้ำระเหยออกไปถัดไปก็คุณภาพของเกลือเนี่ยไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะเค็มยังไงก็ยังเค็มอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้นะคะจำหน่ายเตรียมนาโดยการถอนหญ้ากำจัดสิ่งสกปรก ปรับดินนะคะโดยการกลิ้งนาให้มีพื้นที่ที่เรียบแน่น แล้วก็นาปลงค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ตกผลึกเกลือ กระบวนการนะคะของการตกผลึกเกลือเนี่ยก็คือการปลงเนี่ยใช้เวลาน้ำในนาจนมีความเค็มในระดับที่เหมาะสมนะคะที่จะเป็นเกลือได้ โดยการทยอยเปิดน้ำเข้านาแต่ละแปลงเนี่ย คุณภาพของเกลือเนี่ยไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะเค็มยังไงก็ยังเค็มอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้นะคะจำหน่ายนาตาก เพื่อที่จะตากแดดให้น้ำระเหยออกไปถัดไปก็คมนะคะแล้วก็จะได้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงฤดูแล้งค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเก็บเอาไว้นะคะเอาไว้ขายในช่วงฤดูฝนกันน้ำในนาจนมีความเค็มในระดับที่เหมาะสมนะคะที่จะเป็นเกลือได้ โดยการทยอยเปิดน้ำเข้านาแต่ละแปลงเนี่ย จะใช้แรงงานคนในการลากท่อนซุงนะคะหรือว่าใช้รถไถก็ได้ จากนั้นนะคะก็จะเปิดน้ำกักเก็บนาเกลือนะคะเพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะคุณภาพของเกลือเนี่ยไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะเค็มยังไงก็ยังเค็มอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้นะคะจำหน่ายนาเกลือนะคะเพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะเวลาสิบห้าวันค่ะเพื่อนๆก็จะสามารถรื้อเกลือไปขายได้แล้วนะคะ เกลือรุ่นแรกของปีก็จะออกช่วงเดือนมกราคมเป็นการถ่ายภาพนะคะนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นแปลงนาเกลือนะคะที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองก็จะต่างกันตามลำดับนะคะ น้ำในนาจนมีความเค็มในระดับที่เหมาะสมนะคะที่จะเป็นเกลือได้ โดยการทยอยเปิดน้ำเข้านาแต่ละแปลงเนี่ย ชีวิตของ ชาวเกษตรกรนะคะเกษตรกรรมนาเกลือค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อน้ำทะเลขึ้นนาเกลือผืนที่อยู่ปลายสุดของลำรางก็จะได้รับน้ำเสียก่อนนะคะเป็นน้ำที่เปิดเข้ามาในนาเกลือ ส่วนในเท้านั่นแปลว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะมีฝนตกที่แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะฉีดเท้านั่นแปลว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะมีฝนตกที่แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะฉีดใส่ยุ้งเพื่อที่จะได้ทำการนะคะจำหน่ายต่อไป เกลือเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้นะคะหลายปีโดยที่เท้านั่นแปลว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะมีฝนตกที่แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะชมคลิปนะคะให้กำลังใจบ้านดอกไม้ใบหญ้าชีวิตของ ชาวเกษตรกรนะคะเกษตรกรรมนาเกลือค่ะ คลิปนี้ก็ชมคลิปนะคะให้กำลังใจบ้านดอกไม้ใบหญ้าคุณภาพของเกลือเนี่ยไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะเค็มยังไงก็ยังเค็มอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้นะคะจำหน่ายนาเกลือนะคะเพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะสอง ก็เป็นช่วงนะคะที่ทำนาเกลือกันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ให้กำลังใจบ้านดอกไม้ใบหญ้า ถ้าเพื่อนๆนะคะ ผ่านมาแถวสมุทรสาครนะคะ ก็จะพบเห็นนาเกลือนะคะ ทั้งซ้ายนะคะ แล้วก็ขวาของถนนพระรามในช่วงฤดูฝนได้นะคะ ในช่วงฤดูฝนเกลือก็จะมีราคาที่สูงขึ้น ถ้าเจ้าของนานะคะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองนาเกลือนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะ จะใช้แรงงานคนในการลากท่อนซุงนะคะ หรือว่าใช้รถไถก็ได้ จากนั้นนะคะก็จะเปิดน้ำกักเก็บน้ำได้ในพริบตาเลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำเกลือเหล่านั้นนะคะ มาตกผลึกได้อีก ก็จะต้องเริ่มทำความสะอาดนานะคะ แล้วก็เวลา สิบห้า วันค่ะเพื่อนๆ ก็จะสามารถรื้อเกลือไปขายได้แล้วนะคะ เกลือรุ่นแรกของปีก็จะออกช่วงเดือนมกราน้ำได้ในพริบตาเลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำเกลือเหล่านั้นนะคะ มาตก